สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MarkBreaker เกมเมอร์กับเกม Seven Knights 2 นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปส่องตัวละครที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟ Global ในเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือแคลร์กรอบแดงนั่นเองครับ โดยสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะเอาไปใช้ในอารีนาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอีกด้วยเลยครับ ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้น จะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านจูปิโกช็อปรับเติมเกม Seven Knights 2 ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง สนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อแอดมินเพื่อให้กดแพ็คที่ต้องการให้ได้เลย สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าใช้บริการได้ทั้ง 2 ช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage จูปิโกช็อปและ Official Line @jupigo นะครับ สำหรับแคลร์กรอบแดงนั้นเป็นตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกลที่แทบจะแตกต่างจากแคลร์กรอบเขียวโดยสิ้นเชิงครับ โดยที่แคลร์กรอบแดงนั้นจะโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับศัตรู และในเรื่องของการสร้างความเสียหายนั้นก็เรียกได้ว่าดีกว่าแคลร์กรอบเขียวพอสมควร แต่สิ่งที่หายไปเมื่อเทียบกับแคลร์กรอบเขียวแล้วนั่นก็คือความสามารถในการที่จะ buff ทีมนั่นเองครับ เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับแคลร์ให้มากยิ่งขึ้นด้วยการมาดูในส่วนของสกิลต่างๆกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่ Ultimate Skill นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายไปบริเวณด้านหน้า ซึ่งระยะการสร้างความเสียหายเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่ากว้างมากๆที่ระยะ3คูณ10 เมตร โดยศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายค่อนข้างที่จะรุนแรง อีกทั้งนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะการโจมตีนั้นหมดสติในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ มาต่อกันที่ Active Skill ที่ 1 นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรู โดยระยะการโจมตีของสกิลนี้เนี่ยก็กว้างถึง 6 เมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งศัตรูที่อยู่ในระยะการโจมตีนี้นะครับ ก็จะได้รับความเสียหายอีกทั้งก็ยังจะถูกลบ buff ที่เป็นประโยชน์ทั้งหมดออกไปอีกด้วยครับ Active Skill ต่อมาครับจะเป็นการสร้างความเสียหายด้วยการยิงลูกธนูเป็นจำนวนมากกระจายออกไปนะครับ โดยศัตรูที่อยู่ในระยะการโจมตีเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายอีกทั้งศัตรูที่ได้รับความเสียหายเหล่านั้น ก็ยังมีโอกาสที่จะหมดสติในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ สำหรับ Active Skill ที่ 3 นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นเส้นตรงในระยะ3คูณ10 เมตรด้วยกันครับ โดยศัตรูที่อยู่ในระยะการโจมตีเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายและถูกรวบมาอยู่ในระนาบเดียวกัน อีกทั้งนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเหล่านั้นถูกตรึงในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือส่วนของ Passive Skill นั่นเองนะครับ โดยความสามารถก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่แคลร์เนี่ยถูกโจมตี ก็จะมีโอกาส 100% เลยนะครับที่แคลร์จะทำการผลักศัตรูตัวนั้นให้กระเด็นออกไปไกลถึง 4 เมตรด้วยกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูที่ถูกผลักกระเด็นออกไปตัวนั้นถูกตรึงในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับสกิลต่างๆของแคลร์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแคลร์นั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ทำให้สามารถที่จะเคลียร์ศัตรูเป็นจำนวนมากได้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่ก็ต้องแลกมากับความสามารถในการสร้างความเสียหายเป้าหมายเดี่ยวที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก หากเทียบกับตัวละครที่เน้นโจมตีเป้าเดี่ยวโดยเฉพาะ แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ยพบว่าการโจมตีปกติที่รวดเร็วของแคลร์นั้นก็พอที่จะทำให้การสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดียวเนี่ยอยู่ในระดับที่พอใช้งานได้ แต่ที่แย่หน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของความสามารถในการ buff ทีมที่ไม่มีเลย แต่ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการปั่นป่วนศัตรูด้วยสถานะต่างๆ แล้วก็ความสามารถในการเอาตัวรอดด้วยการผลักศัตรูที่เข้ามาโจมตีให้กระเด็นออกไป ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในการเอาไปใช้งานในโหมดอารีนาครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาแคลร์เนี่ยมาลองเทียบกับตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงหรือว่าคล้ายๆกันบ้างนะครับ โดยตัวละครแรกนะครับที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบเนี่ยก็เป็นตัวละครที่โดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือยอนฮีนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกกันนะครับว่ายอนฮีเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าค่อนข้างที่จะเยอะครับ ทั้งในเรื่องของ damage แล้วก็ระยะการโจมตีที่กว้างกว่าพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายด้วย Active Skill แม้กระทั่งการโจมตีแบบปกติเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูหลายเป้าหมายได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ทำให้ยอนฮีนะครับค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในการเคลียร์ศัตรูเป็นจำนวนมากทั้งในโหมดเนื้อเรื่อง field แล้วก็ raid ทองเนี่ยได้ดีกว่า แต่ว่าแคลร์เนี่ยก็จะโดดเด่นกว่าในเรื่องของความสามารถในการสร้างความเสียหายที่รวดเร็วกว่า อีกทั้งนะครับการโจมตีแบบปกติเนี่ยยังสามารถหวัง damage ได้มากกว่านะครับเพราะว่าโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็ว นอกจากนี้เนี่ยการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวเนี่ยแคลร์ก็ทำได้ดีกว่า รวมไปถึงในส่วนของ passive นะครับที่จะทำให้แคลร์นั้นสามารถที่จะเอาไปใช้งานใน arena ได้ดีกว่ายอนฮีนั่นเองครับ และสำหรับอีกหนึ่งคู่นะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะต้องสงสัยกัน นั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างแคลร์กับโคเซตนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะดูเป็นตัวละครที่อยู่ในคนละระดับกันนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะคาดหวังว่าแคลร์นั้นสามารถที่จะเอามาใช้งานแทนที่กันได้หรือไม่ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่สามารถที่จะเอามาแทนที่กันได้ครับ เพราะว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควร โคเซตนั้นจะเน้นสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายเดี่ยวที่รุนแรง โดยจะเน้นไปที่การใช้ Active Skill และ Ultimate ที่โหลดได้อย่างรวดเร็ว และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากๆ โดยเฉพาะกับพวกบอส จึงทำให้เอาไปใช้กับบอสในเนื้อเรื่องนะครับบอสตาม raid ต่างๆเนี่ยได้ดีกว่า แบบว่าดีกว่ามากๆเลยนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่แคลร์เนี่ยดีกว่าอยู่นะครับ ที่แน่ๆเลยเนี่ยก็คือความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ ซึ่งโคเซตเนี่ยด้อยมากๆในเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการโจมตีแบบปกติของแคลร์นั้นรวดเร็วแล้วก็รุนแรงกว่าครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะต้องไปเลือกกันเอาเองนะครับว่าชื่นชอบแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างสายโจมตีเดี่ยวได้อย่างรุนแรงด้วยสกิล กับสายโจมตีเดี่ยวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยการโจมตีแบบปกติ อีกเรื่องนะครับไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้เลยก็คือความสามารถในการปั่นป่วนศัตรูด้วยสถานะผิดปกติต่างๆ โคเซตเนี่ยจะไม่มีความสามารถในส่วนของตรงนี้เลยครับ แต่ว่าแคลร์เนี่ยมีสถานะผิดปกติให้กับศัตรูได้ในทุก Active Skill เรื่องสุดท้ายนะครับที่แคลร์เด่นกว่าเนี่ยก็คือการเอาตัวรอดและความสามารถโดยรวมในอารีนาที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ สรุปให้เลยนะครับสำหรับแคลร์นั้นจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถเหมือนยืนกึ่งกลางระหว่างยอนฮีกับโคเซตครับแต่ก็ไม่ได้เด่นไปที่ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ เพราะว่าการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยยอนฮีก็จะยังคงดีกว่า การสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวโดยเฉพาะกับบอสโคเซตก็จะยังคงดีกว่า ดังนั้นนะครับแคลร์เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีทั้งสองตัวละครนี้ หรือว่าผู้เล่นที่ต้องการที่จะเอาตัวละครที่มีความสามารถหลากหลาย โจมตีเป้าเดี่ยวก็ได้ โจมตีหมู่ก็ดีมาใช้งาน นอกจากนี้นะครับการมาของแคลร์นั้นจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆในอารีนาเพราะจะทำให้ตัวละครกรอบฟ้าที่มีความสามารถในการล้วงตัวพิสัยไกลเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งานได้อีกต่อไปครับ นั่นก็คือเซอินกับเฉินเฉินนั่นเอง ดังนั้นนะครับหากถามว่าการมาของแคลร์นั้นควรค่าแก่การลงทุนไหม ส่วนตัวนะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะเป็นตัวละครที่สามารถที่จะเอามาใช้งานได้อย่างหลากหลายแล้ว ในระยะยาวก็ยังคงหยิบมาใช้งานได้เรื่อยๆอยู่ดีครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MarkBreaker เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ